เอางัวน้อย เอางัวออกมาทุ่งนาเลยจ้ะนี่ เพิ่นบ่เคยได้ออกจักเทื่อ เพิ่นซนอันคันแทเลยนี่ อีเป๋ เอาเพิ่นมาเล็มๆ เบิ่งทางนี้ มันคือยังมีหญ้าแหน่ ก็เลยเอาใกล้ๆ บ้าน เอามาให้มันบ่หนี มื้ออื่นสิเอาไปไว้นำหมู่ล่ะ ให้เพิ่นเล็มกินเบิ่ง สิกินบ่ กินเลยเป๋ กินเลย แม่เอามาเลี้ยงแล้วเด้นี่ เลี้ยงตัวเดียวนี่ล่ะจ้ะ เลี้ยงสองตัวแม่ลูกนี่ล่ะ ทันได้ไปขายลอตเตอรี่อยู่ มื้ออื่นสิได้ลงมือไปขายลอตเตอรี่ล่ะ ต้องเอาเพิ่นมาเลี้ยงเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิกินหญ้าทุ่งนาบ่ เล็มกินเลย น้ำก็กินมาแล้วแหละหว่างหนึ่งนี่ เออ มึงอย่าย่างไปทางอื่นได้ มึงฮ้อนมึงนอนเด้อ เด้อ ฮ้อนมึงบ่นอนมึงก็แล้วไปได้บักน้อยๆ อีน้อยๆ หาแม่เร็ว หาแม่เร็ว หาแม่ แบ แบ มาทางนี้เร็ว มาทางนี้หาแม่เร็วลูกเร็ว เอ้ยเย่ มาลูกมา ไอ้เย่เย่เย่ ไม่จับซะโดยดีนะลูกนะ ให้จับซะโดยดีนะ เออ เอากินหญ้าซะลูก กินหญ้า มันฮ้อนแดดบ่ ย่างมาฮ้อนน่ะติ หว่างหนึ่งนี่ กินจะข้าวว่าก็สิเอาไปเมือ ก็ว่า 4-5 โมงจะเอาไปเมือ ไปเบิ่งยายแทนป้า ป้าลาวสิได้กลับบ้านแต่เว็น ตอนนี้ก็สิเอาไปบ้าน ทั้งแลงมาก็สิยาก ให้เล็มกินก่อน เล็มกินก่อน ให้หากินก่อน จะข้าวสิพาไปเมือ จั่งสิพาไปเมือ เนี่ย เพิ่นให้ลูกกินนมแล้ว ฮ้อนติ ย่างมาฮ้อนเติบ นี่ก็บ่าย 3 บ่าย 4 บ่าย 2 บ่าย 3 แล้วแหละ บ่าย 3 มาแล้ว บ่าย 2 บ่าย 3 หากินหญ้าลูก หากินหญ้าเร็ว เป๋เหล เป๋ เป๋ ให้ลูกกินหญ้าเร็ว ให้ลูกกินนม หากินหญ้าเรื่องตัวน้อยๆ สู้กินหญ้าบ่ ให้แม่กินหญ้าซะลูก เออ แม่เล็ม อีหล่ามานอน นอนกับแม่นี่เร็วๆ อีหล่าพาทองมานอนกับแม่ไว้เร็วไว้ พาทอง มานอนกับแม่ มาลูกมา มานอนกับแม่พาทองมา ถ้าพูดยากแม่เปียะได้ แม่เปียะได้ ตะกี้แม่ยังเปียะมาเลยนะเนี่ย มาลูกมา มานอนกับคุณ มานอนกับแม่มา มาเร็ว ให้แม่เปกินหญ้าก่อนเร็ว ตัวเล็กๆ เลี้ยงงัวอยู่ทุ่งนานี่จ้า เลี้ยงงัวอยู่ทุ่งนานี่แหละ อยากมาเลี้ยงงัวทุ่งนานี่ พามันมากินหญ้า มันสิกินบ่นี่ มาตากแดดซื่อๆ ซะละวะ ตากแดดซื่อๆ ซะละบ่ ปีเลเล ปีเลเกเป คนก็ไปหาใส่เบ็ดใส่มอง นี่จ้า เปเปนี่แหละ เปเปให้ลูก เลี้ยงให้ลูก เอ้า ตัวเองก็กินหญ้าติล่ะ พามาตั้งไกลแล้ว กินซะติล่ะ หญ้าบ่กิน เลียลูก เอ้า เลียไป หญ้าบ่กินจั่งใดวะ นั่น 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 มาลูก มา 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 กินหญ้า อีหล่ากินหญ้าเร็ว นอนเร็ว นอนกับแม่เร็ว นอนกับแม่เร็วลูกเร็ว นอนกับแม่เร็ว ให้แม่หาเล็มหญ้านี่ ให้แม่หาเล็มหญ้านี่ ให้เล็มหญ้าไป จ้าเอ มา จ้าเอ ลูกจ้าเอ นี่ให้แม่กินหญ้านี่ ให้น้องเด้ น้องก็มาอยู่ใกล้ๆ แม่นี่ เอ้ย นี่เด้ตัวมัน นี่ไงตัวมัน ตัวน้อยๆ นี่ไง เปกินหญ้าเลยลูก กินหญ้าซะ แม่สิเลี้ยงอยู่นี่แหละ นั่งเลี้ยงอยู่นี่แหละ มาเลี้ยงงัวทุ่งนาเด้อค่ะเด้อ นี่ นั่งอยู่ในฮ่ม ถ่ายคลิปงัวแม่เปนี่ นั่งอยู่ในร่มนะจ๊ะ เออ เรื่องกิน เรื่องกินหญ้ากับฟางอยู่นำกันเนี่ย เรื่องกินลูก ฟางก็มี ฟางอ่อนๆ ก็มี แต่สายมามันก็แข็งแน่แล้วเด้ แต่เช้านี่มันก็อ่อนดีแล้ว กิน หาเล็มกิน หาเล็มกิน ส่ำนี้เด้อค่ะ กันเด้อค่ะ เอฟซีเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ย่ามาภูผาเด้อจ้าเด้อ ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีจ้า